เฮ้ย ไม่ธรรมดาเลยตัวนี้ โอ้โห อีกนี่มันปีเล็กนี่หว่า นี่มัน Fender American Vintage รี52 1994อะ ทำที่ไหนวะ เช็คของอะไรเนี่ย ไม่ USA ว่ะ เฮ้ย นี่มันของแรง เช็คอีกทีดิ ดูขอบข้างซะหน่อย เห็นเป็นประเด็นกันเหลือเกิน เฮ้ย ข้างตัดนี่หว่า ข้างตัด ข้างตัด เฮ้ย มองไม่เห็นอะ วินเทจ